พ่อแม่แยกทางต้องกินข้าวกับน้ำปลา พระเอกหวนคืนจอเขตธาราเขต โบกมือลาช่องเจ็ดถูกลือไม่อยู่ต่อเพราะน้อยใจ โบกมือบ้านเก่าบ้านเดิมผันตัวไปเป็นนักแสดงอิสระพักใหญ่แล้วสำหรับนักแสดงหนุ่มมากความสามารถเขต ธาราเขตที่ตอนนี้มีผลงานละครทางช่องแปดและช่องวันสามสิบเอ็ดมาแล้วหลายเรื่อง ขณะเดียวกันเขตยังได้ลองมาชิมลางและเริ่มติดใจพิธีกรงานอีเวนต์ซึ่งแฮปปี้กับการเป็นนักแสดงอิสระ ยืนยันว่างานละครยังไม่ทิ้งแน่นอน เขตธาราเขตผันตัวเป็นนักแสดงอิสระ ไม่ต่อสัญญากับช่องเจ็ด เผยอยากลองทำอะไรใหม่ๆ นักแสดงอิสระให้โอกาสพิสูจน์ความสามารถมากกว่า เป็นนักแสดงอีกคนที่ไม่ต่อสัญญากับทางช่องเจ็ด สำหรับเขตธาราเขตหลังจากที่อยู่วิกหมอชิตมาร่วม เก้า ปี ซึ่งสาเหตุที่เขต ก็เพราะว่าอยากจะลองทำอะไรใหม่ๆ และหาประสบการณ์ใหม่ให้กับตัวเอง และเมื่อถามถึงการเป็นนักแสดงอิสระของเขตแล้วนั้นก็รับว่าเครียด และแอบใจหายเหมือนกัน จนต้องปรึกษาผู้จัดการคนรอบข้างและพี่ๆที่สนิท นอกจากนี้ยังบอกอีกว่า การเป็นนักแสดงอิสระมีโอกาสและได้พิสูจน์ความสามารถได้มากกว่า เขตธาราเขตเผยเส้นทางชีวิตวัยเด็กสุดลำบาก พ่อแม่แยกทางตัวเองเป็นเด็กปั๊มเพราะวีรกรรมความเกเรโดดเรียน ยกพวกมีเรื่องสมัยเด็กชีวิตของเขตต้องบอกว่าชีวิตเขต เริ่มจากศูนย์เพราะว่าเป็นเด็กบ้านนอก พูดได้เต็มปาก มั่นใจและภูมิใจด้วยเป็นเด็กบ้านนอกหนึ่งคนเลย คุณพ่อคุณแม่แยกทางกันตั้งแต่เด็กประมาณ หกถึงเจ็ด ขวบได้ เป็นเด็กผมอาจจะไม่ได้เข้าใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เราก็เข้าใจสถานการณ์ว่าเราต้องอยู่กับใคร เราเห็นหลายๆเหตุการณ์ที่คุณพ่อคุณแม่ทะเลาะกันก็เข้าใจ แต่พอโตมาเรามองย้อนกลับไป เรารู้สึกว่าเข้าใจเขานะว่าวันนั้นมันเกิดอะไร เมื่อก่อนคุณแม่ทำงานอยู่องค์การโทรศัพท์ต้องปั่นจักรยานไปช่วยคุณแม่ มาดูน้องสาวด้วย ก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นคิดได้ยังไง ด้วยความที่อยากจะช่วยคุณแม่แบ่งเบาภาระ ก็เลยอาสาช่วยคุณแม่เติมน้ำมัน เมื่อก่อนด้วยความที่เราเด็ก เราหิว แล้วคุณแม่ไม่ได้อยู่บ้านด้วย เมื่อก่อนข้าวกับซอสก็อร่อยแล้ว ข้าวกับแตงโมก็ยังอร่อย ด้วยความที่คุณแม่ออกไปทำงานด้วย ก็ไม่ได้ทำกับข้าวทำอะไรเป็น ก็พยายามต่อชีวิตตัวเอง ณ เวลานั้นข้าวซอสก็อร่อยแล้ว แถมตอนนี้ได้เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสสร้างอาชีพใหม่ขายต้นไม้ รายได้กว่าแสนบาท ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ